สวัสดีครับชาวเงาปีศาจนะครับวันนี้นะครับจะมา คุยกันเรื่องนะครับการลงดันกิวนะครับทำยังไงกันนะครับวันนี้ ในแต่ละวันนะครับหัวกิวหรือผู้มีอำนาจในการเปิดดันกิวนะครับจะเรียกรวม ในเมืองกรีนนะครับอยู่ที่ channel ไหนก็ จะประกาศกันอีกทีนะครับส่วนวิธีการลงดันกิวนะครับให้ทำดังนี้นะครับ1นะครับเตรียม หินแดงไว้9ก้อนนะครับ เพราะว่าต้องใช้ หินแดง3เม็ดต่อดันกิว1อันนะครับเราจะลงกันวันละ3รอบนะครับเพื่อที่จะได้ buff กิวนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาที่เมนูนะครับ เข้าไปที่กิวนะครับ เห็นไหมครับแล้วเข้าไปที่เมนูกิว เข้าไปที่ร้านค้ากิวครับ เตรียมหินแดงไว้นะครับ3เม็ดต่อ1อันนะครับ เรา ซื้อดันกิวติดตัวไว้นะครับ1อันนะครับ ดันกิวนะครับซื้อไว้1อันนะครับ ก็จะได้ดันกิวมาแล้วแบบนี้นะครับ ดันกิวนะครับ ซื้อดันกิวติดตัวไว้แล้วนะครับ ผู้มีอำนาจนะครับ จะเข้าไปเปิดดันกิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปิดดันกิวนะครับ กดดับเบิลคลิกไปนะครับ เมื่อผม กดเปิดดันกิวนะครับสมาชิกก็จะเห็น เทียบเชิญนะครับไปที่ตัวละคร นะครับก็สมาชิกก็จะได้วาร์ปเข้ามานะครับผมก็จะเปิดดันนะครับ วันนี้จะเลือกในระดับง่ายๆนะครับ easy นะครับ ไม่ต้องจี้ใดๆนะครับ สมาชิกนะครับ จะเข้ามาในปาร์ตี้เองนะครับแบบนี้นะครับมีเวลาเตรียมตัว10นาทีนะครับ10นาทีก่อนลงนะครับเราต้องลงก่อนนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าเมื่อวานครับ ทางคิวเราได้ลงไว้3รอบนะครับ ล่างนะครับซ้ายมือนะครับเราก็จะกดรับไปนะครับ จะเป็นของเมื่อวานนะครับ กล่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ สุ่มนะครับอ๋อหินแดง ไอเทมก็แล้วแต่จะออกนะครับว่าจะได้อะไรนะครับ มีเกลือมีดีๆบ้างมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับมี OP นะครับไว้ใช้ในแพ็คต่อไปนะครับ OP นี้นะครับ ลงแล้วได้อะไรนะครับ ถ้าเราไม่ลงนะครับ buff กิลของเราก็จะหายไปนะครับ buff กิลนะครับ ที่เราเห็นในตัวละครนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับนี่นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 25 นาทีนะครับ เพราะเราลงเมื่อวานประมาณสัก3 ทุ่มกว่าๆนะครับ มันจะอยู่ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้น เราก็ควรลงไว้วันละอย่างน้อย 1 รอบนะครับ เพื่อที่สมาชิกในกิล จะได้ buff กิลกันทั้งหมดนะครับ ถ้าเราไม่ลงเราก็จะไม่ได้ buff นี้นะครับนี่คือสมาชิกของเรานะครับ ที่รอลงนะครับ ของกิลเงาปีศาจเรานะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามานะครับ ก็จะแบ่งมุมกันนะครับ ก็จะเห็น monster นะครับ บอสสี่มุมนี้นะครับ ให้แยกกันตีนะครับ แปลงนะครับ ให้ทุกคนแปลงนะครับ มีอะไรใส่ไปให้หมดนะครับ เพราะว่าจะต้องตี บอสสี่มุมนี้ให้ตายพร้อมกันนะครับ เราถึงจะ ไปตีบอส ใหญ่ที่อยู่ตรงกลางได้นะครับ นี่นะครับ พอตายทั้งสี่มุมแล้วเราก็ มาตีบอสแบบนี้นะครับ มีอะไร buff ก็ buff นะครับ อันนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ให้เต็มที่นะครับ มีอะไรใส่จัดไปเลยนะครับ พอ จะเห็นว่า ม่อน ตัวนี้สี่มุมนี้เกิดนะครับ ก็จะไม่สามารถตีบอสตัวนั้นได้นะครับ ต้องกลับออกมาตีให้ตายนะแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ ตีนะครับ ตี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  เห็นไหมครับ จะมิดนะครับ ครับ ตีทั้งวันก็ไม่แตกนะครับ เราไม่ตี ม่อนตัวนี้ให้ตายนะครับ แปลงนะออทับด้วยนะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ ตีแบบนี้ครับ ตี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 ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตายให้ดูนะครับ บางคนตายจะทำยังไงนะครับ ตายแล้วครับแบบนี้นะครับ ถ้าตายแล้วไม่ต้องกดชุบนะครับ เปลืองนะครับ ให้กดเกิดปกตินะครับ แบบนี้นะครับ จะไวนะครับ ไม่ต้องกดรอดีเลย์เวลานะครับ แล้วเราก็แปลงนะครับ เพื่อเข้าไปตีใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ นี่คือจบนะครับจบ นะครับ แล้วก็ออกนะครับ แล้วเราก็รอลงรอบถัดไปนะครับ คนที่ได้ สังหารบอสนะครับได้ damage สุดท้ายก็จะได้ รางวัลนะครับจะเป็น ยา buff แบบนี้มานะครับไข่เจียวไข่ดาวแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่าเจาะเกราะขึ้นมานะครับ300 วินาทีนะครับเป็นยาที่กดใช้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ครับกดติดตามให้เอกเทวดาด้วยนะครับไว้เจอกัน EP หน้าขอบคุณครับ